มันจะบอกข้อ 6 ก็คือ เรื่องบนเตียง อันนี้ไม่ได้แนะนำให้คุณไปนอนกับเขานะ แต่ถามว่าเรื่องแบบนี้มันหลีกเลี่ยงกันได้ไหม ถ้าคุณรักกันอยู่ใกล้กันอะถ้าคุณ spark กันมาถึงโอ้โหไฟ spark กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย <laughs> มันห้ามกันได้ไม่มีใครห้ามใครได้ มันเป็นความรู้สึกของแต่ละคนนะ แต่ที่รันจะมาเตือนก็คือ คุณต้องดูด้วยว่าลักษณะอาการแบบไหน หรือว่าก่อนจะมาเขามาบอกกับคุณเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าฉันไปเธอต้องมานอนกับฉันนะ ถ้าเธอไม่มานอนแสดงว่าเธอไม่รักฉัน ถ้าเขาพูดแบบนี้ แสดงว่าผู้ชายคนนี้หวังจะมามีอะไรกับคุณนะ ทีนี้มันอยู่ที่ว่าคุณอะโอเคไหม พร้อมไหม ถ้าคุณหลงรักเขาหัวปักหัวปั๊มรักกันแล้ว คุณโอเค คุณจะไปอยู่กับเขา มันไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ มันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดน่ากลัวอะไร มันอยู่ เพราะฉะนั้นให้อยู่ที่คุณสองคนว่าคุณรู้สึกกันยังไง คุณตัดสินใจยังไง คุณความสัมพันธ์คุณไปในแนวไหนแบบลึกซึ้งกันขนาดไหนระหว่างที่คุยกันนะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนเท่านั้นที่รู้ แต่รันจะบอกว่าถ้าคุณไปอยู่กับเขาที่โรงแรมไปมีอะไรไปอะไรกันอย่างเงี้ย สิ่งที่สำคัญคุณต้องรู้จักป้องกันตัวนะคะ ป้องกันตัวด้วยการอะไรอ่ะคุณก็รู้ว่าป้องกันตัวทำยังไง เพราะอะไร เพราะถึงวันนี้คุณรู้แล้วโอ๊ยฉันอายุเยอะแล้ว ไม่มีประจำเดือนฉันไม่ท้องหรอกจำไว้การป้องกันตัวไม่ได้มาจากการมีลูกการท้องอย่างเดียว เพราะเรายังไม่รู้มาก่อนว่าผู้ชายคนนี้เขาผ่านอะไรมาบ้าง ใช่ไหม เราก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนเพื่ออะไรพึงโรคติดต่อนะ คนที่สามารถท้องได้ก็เนี่ยเกิดการผิดพลาดท้องขึ้นมาได้ แล้วก็มีปัญหานี้เยอะนะคะ คนที่มาแล้ว พอมามีอะไรกันครั้งเดียวมาครั้งแรกกลับไปท้องเลย แล้วผู้ชายหายกริบไปเลย เพราะฉะนั้นป้องกันตัวถ้าไปโรงแรมมีอะไรของเขาเรื่องบนเตียงสำคัญไหม อยู่ที่คนสองคน แล้วก็ถ้าคุณเลี่ยงไม่ได้ <laughs> ไฟ spark ไปดูหนังกับเขาที่ห้องไม่ได้ตั้งใจจะไปมีอะไรกับเขาหรอกพอมาดูหนังมากินกาแฟใช่ไหมคิดอย่างนี้ พอไปถึงมันไม่ใช่อย่างนั้นดิเพราะว่าทุกอย่างสถานการณ์บังคับ <laughs> แหมเข้ามาไกลๆโอ๊ยตัวก็หอมอุ้ยหอมจังเลยไหนกอดหน่อยสิกอดโอ๊ยมันก็เตลิดเปิดเปิงมันเป็นไปได้หมดค่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> ระวังไว้ด้วย ก็จะไปข้อสุดท้ายอ่ะข้อสุดท้ายนี่ก็สำคัญหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะเป็นแบบเดทแรกฝรั่งคนแรกยังไม่เคยเจอเดทฝรั่งมาก่อนเลยนะคะ หรือว่าไม่มีข้อมูลไม่หาข้อมูลไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับฝรั่งพอมาเจอครั้งแรกมันจะบอกนะคะว่าข้อที่7ก็คือที่เจอกันครั้งแรกนะคะ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะกอดกอด เป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง เราอย่ามองให้มันเป็นการน่าเกลียดกอดคือการทักทายนะคะ เพราะหลาย ๆ คนอาจจะอุ้ยกอดก็จะกอดฉันได้มาเตะอังฉันอุ้ยอายคนคนมอง อาจจะหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกแบบนี้ เพราะมันเป็นครั้งแรก คนไทยทักทายกันก็สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เขาไม่ได้มากอดกันใช่ไหมแต่ทีนี้ฝรั่งการกอดคือการทักทายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าตกใจก็ <laughs> ถ้าใครที่ยังไม่รู้ยังแบบมีแฟนครั้งแรกก็ต่างชาติครั้งยังไม่เคยมาก่อนก็อย่าไป เวลาเขากอดก็อย่าไปแบบไปทำแบบว่ารังเกียจอ่ะไม่ใช่คือเราต้องรู้ไว้ก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องปกติของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเขากอดเราเนี่ยกอดทักทายเขาไม่ได้กอดจะดูดดื่มขนาดนั้นเขาแค่กอดกัน เราก็ควรจะกอดตอบเขาด้วยนะคะ กอดกลับไม่ใช่ก็กอดแล้วยืนทื่อแข็ง <laughs> ไม่ได้ กอดคือการทักทายค่ะ เพราะฉะนั้น ให้รู้ไว้ว่า ถ้าเขาทักทายเรามาเจอกันกอดกัน เราต้องกอดเขากลับด้วยนะ คือการทักทาย เพราะฉะนั้นรู้ข้อนี้ไว้แล้วที่สำคัญคืออีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือสมมุติว่าเขามาแล้วไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยเขาเดินจับมือเรา เอาอยู่ๆเข้ามาหอมเรา เราอย่าไปเรียกอะไร คนไทยการแบบว่ากอดกันจูบกันในที่สาธารณะมันจะดูแบบไม่ดีใช่ไหม แต่ว่าฝรั่งนะเขาก็ไม่ได้มาจูบคุณกอดคุณแบบเหมือนจะลากคุณขึ้นเตียงอย่างนั้นไม่ใช่ไง ก็เขาแค่กอดการกอดเขาคือการเอ็นดูรักใคร่แสดงความรักนะคะ แล้วการจูบเขาก็ไม่ได้ไปดูไปจูบปากคุณดูดดื่มแลกลิ้นกันอะไรขนาดนั้นนะเขาก็จูบ บางทีก็หน้าผาก บางทีก็ผม บางทีก็แก้ม บางทีก็แขน บางทีก็ไหล่อย่างเงี้ย แฟนรันจะเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ ถ้าเดินกันจับมือกันตลอดแล้วก็เดินไปห้างที่ไหนก็ช่าง แกจะทำอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวก็หอมผม เดี๋ยวก็ดึงผมเข้ามาหอม เดี๋ยวก็ดึงมือมาหอม เดี๋ยวก็หอมหน้าผาก เดี๋ยวก็หอมแก้มแกจะคือจุ๊บๆอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มาแบบอะไร แกจะเป็นอย่างนี้ตลอด แล้วตอนแรกรันก็รู้สึกว่ามันอายคน ตอนแรกเฮ้ย แต่พอทำไปทำมาเรามามองเอ้ยเขาไม่ได้ เขาเหมือนแสดงความรักเราอะว่าเขารักอะแล้วเราก็จะชินไปเอง เราก็ไม่ต้องไปอุ้ยมองลึกลัก ตอนแรกเลยก็ลึกลักลึกลักมองซ้ายมองขวา <laughs> แต่หลังๆเราก็มาเรียนรู้ว่าอ๋อ มันเป็นนิสัยของเขา บางคนไม่เป็นนะคะ แต่คนที่เขาโรแมนติกอะเขาชอบเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นคนชอบโรแมนติก แล้วก็ชอบเป็นคนแบบเนี้ย เราชอบเหมือนกัน เราก็เลย เรารู้เราเข้าใจกันได้ไว แล้วก็ รันก็ ชอบแบบนั้นเหมือนกัน ชอบกอดชอบหอมชอบจุ๊บอะไรเงี้ย ตามที่สาธารณะ ถามว่าทำอย่างนี้น่าเกลียดไหมมันถ้าเรามองแล้วมันเป็นการน่ารักมากกว่า เราไม่ได้ไปตั้งใจจะไปจูบไปกอดกันขนาดนั้น ไปแค่แบบเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเราเห็นคู่เอ้ยมันน่ารักเอ้ยเขาน่ารักเขาหอมหน้าผากกันเอ้ยเขาหอมผมก็ดึงมือไปหอม อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถือว่าเขาแสดงความรักกับเราอย่าไปแสดงความรังเกียจนะคะ อย่าไปแสดงอาการรังเกียจกับเขา ถ้า แรกๆคุณอาจจะเขินอาจจะอาย แต่ว่าถ้าเขาทำบ่อยๆเนี่ย คุณอาจจะชอบก็ได้ ใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่านี่มันเป็นเรื่องปกติ แค่แสดงความรัก โอเคไหมโอเค ได้ไปแล้ว7ข้อ นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ตัดต่อให้ใน YouTube ถ้าใครเข้ามาดูใน YouTube ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดได้นะคะ กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะลงให้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ ขอทุกคนนอนหลับฝันดี ก่อนนอนอย่าลืมมองหาสิ่งขอบคุณก่อนนะคะ ฝันดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ